ครับวันนี้เรามาอธิบายกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเลือกซื้อไวโอลินเช่นเคยข้างหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นไวโอลินจีนนะครับ บางคนก็ไปบอกว่าไต้หวันนะครับพยายามไม่รู้จะไปเปลี่ยนสัญชาติมันทำไม เพราะว่าจีนเขาก็บอกแล้วก็เป็นเจ้าของไต้หวันครับ เพราะจริงๆแล้วมันก็คือมาจากปักกิ่งนะครับไวโอลินตัวนี้คือที่ไต้หวันเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมไม่ค่อยมีใครทำไวโอลินกันเท่าไหร่จ้างที่จีนทำส่วนใหญ่ อ่านี่คือไวโอลินที่ปัญหามองด้วยตาเปล่า คุณอาจจะไม่เห็น สิ่งที่เห็นก็คือตอนนี้นะครับ ตัว finger หมงของบอร์ดอะไรมันหลุดหมดแล้ว คือ ที่จะให้ดูนะครับ ความสูงของตรงนี้เราทำการยกคอขึ้นมาให้เขาแล้วนะครับ แต่เหตุผลที่มันต้องยกคอเพราะมันแปลกมันต่ำตั้งแต่ทีแรกนะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด มิลนะฮะเป๊ะเลย เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะนี้ นะครับ ตัวนี้คือ ไวโอลินที่เรา clean กาวแล้วนะครับก็ยังมีเหลือคราบกาวอยู่นิดหน่อย แต่สิ่งที่มันแตกต่าง ถามว่าทำไมผมถึงถ่ายเน้นตรงนี้อย่างเดียวเลย ปกติคอไวโอลินนะครับ มันจะไม่แฟลตอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวอย่างอันนี้ อืม เห็นไหมครับ มันจะสูงขึ้นมาอย่างน้อย หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ บริเวณที่วาง fingerboard นี่นะ ตรงนี้นะ จุดนี้นะที่ผมชี้ให้เห็นเป้า ในขณะที่ไวโอลินตัวนี้ไม่มี แต่ถ้าเราซื้อไวโอลินครั้งแรกเราไม่มีใครไปสังเกตอย่างนั้นแน่นอน แต่วันนี้แหละที่จะบอกว่า ความลับเอามาเปิดเผยแล้ว ฮะคุณดูไวโอลินที่เขาทำสำเร็จรูป อ่า เสร็จแล้วอันนี้คือสมบูรณ์แบบ ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งมิลนะครับ ตรงนี้มันจะต้องมีใต้ fingerboard อ่ะลองมาดูไวโอลินอีกตัวหนึ่ง ก็เหมือนกันนะครับหนึ่งมิลนะครับ มันจะต้องมีตำแหน่งของ อคอที่อยู่ใต้ fingerboard ประมาณหนึ่งมิล แต่ตัวเนี้ย เหตุผลจะบอกว่าที่คอมันต้องยกเนี่ยนะครับ นี่คือจุดตำแหน่งที่คอมันถูกยกขึ้นมา เห็นไหมมันก็เลยมี gap มาถ้าไม่ยกปุ๊บมันก็จะทำให้หย่องหน้าผากเตี้ยอย่างที่ผมบอก หน้าผากเนี่ยสังเกตง่ายๆถ้ามันเตี้ยผิดปกติก็แสดงว่าตัวไวโอลินตัวนั้นมันมีปัญหา หน้าผากปกติ standard ก็จะประมาณอย่างนี้เห็นไหม แต่ถ้ามันเตี้ยปุ๊บมีปัญหา ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอู่สาย ที่ ใต้ลูกบิดเนี่ยครับมันพื้นที่ของการเก็บสายเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะ นี่ผมให้ดูว่า ถ้าเราจะแก้ปัญหาพวกนี้มันก็คงจะยุ่งยากก็ไปนั่งขุดอู่สายกันใหม่ แต่ไอเหตุผลอันเนี้ย เป็นเรื่องนึงเลยนะที่ผมบอกไม่มีใครดูหรอกตรงนี้ <laughs> ว่าถ้ามองไปแล้วเนี่ยมันแฟลต นะครับเนี่ยด้านข้าง แสดงว่ามันเป็นไวโอลินที่ไม่มาตรฐาน แล้วจะบอกว่ามันผลิตจากไต้หวันไต้หวันก็คงไม่ใช่นะครับ มันก็คือทำในจีน ไอ้เจ้าของผมก็รู้จักมันดีครับ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยลูกค้าถ้าไม่มีความรู้เลยก็จะไปซื้อไวโอลินอย่างพวกนี้นะครับ ต่อให้มันมีลายก็ตามนะครับ แต่ลายนี่ก็คือไม้จีนนะแผ่นหลัง จะทำในตรงนี้มาแบบเหมือนกับพวกไวโอลินที่แต่งเขาเรียกว่า ebony ring นะครับตรงนี้ มันก็ยังมีปัญหาในเรื่องของคอที่มันทรุดลงมาก็เลยต้องมายกคอแต่ถ้าซื้อมาทีแรกมันไม่ควรต้องยกคอ เพราะว่า ไอ้ตรงนี้มันหายไปนะจุดนี้เน้นเลยนะจากที่เราติดกาว fingerboard เสร็จแล้วนะครับแล้วยกคอซึ่งเรายกคอก่อน เราก็วัดก็ได้ ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ standard ในราคาค่ายกคอเนี่ยจะบอกว่าร้านเราเนี่ยคิดราคาค่อนข้างถูก ไม่เหมือนทางพวกฝรั่งเวลาเขาคิดนะครับเขาคิดเป็นหมื่น แต่เราคิดแค่หลักพัน บางคนก็คิดว่ามันแตกต่างกันจริงๆยกยกคอมันเป็นเรื่องง่ายมากครับมันเป็นเรื่องโครงสร้างที่ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากแค่ถอดคอมันออกมาแล้วใส่ไม้ตัวชิ้นเล็กๆเข้าไปที่บริเวณใต้นี้ นะครับเพราะฉะนั้นราคา มันก็ไม่น่าจะไปถึงหลักหมื่นนะครับเต็มที่ผมก็คิดกันอยู่แค่ประมาณ สามพันสี่พันประมาณนี้ ส่วน ตัวที่ เราจะมาพูดกันนะครับ มันคือเรื่องของไอ้ตรงนี้ ปัญหาของตรงนี้นี่แหละ เดี๋ยวหลังจากใส่สายแล้วจะโชว์ให้ดูว่าอู่สายนั้นมันมีปัญหายังไงนะครับก็ หลังจากการที่ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่าลูกบิดนั้นมันค่อนข้างจะติดนะครับแต่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับตอนนี้ ก็ตามสภาพนะครับ ก็กะว่าลูกค้าจะขายเป็นมือสองในราคาที่ถูกมากนะครับใครสนใจก็ไปติดตามได้ซื้อได้ในช่องทางส่งต่อไวโอลินนะครับเป็นเพจส่งต่อไวโอลิน สำหรับคลิปนี้ก็มาอธิบายคร่าวๆว่าวิธีการเลือกซื้อไวโอลินนั้นสำคัญชะไหน ถ้ามีความรู้ซะหน่อยนะครับคุณก็ไม่เลือก เลือกร้านที่ถูกต้องหน่อย เลือกร้านที่มีความรู้แล้วก็มี บริการหลังการขายเวิร์กช็อปสำหรับซ่อมอะไรเงี้ยครับ เราจะได้ไม่เจ็บตัวไงไม่งั้นเราก็จะต้องไปนั่งหาซื้อไวโอลินตอนที่เรามีฝีไม้ลายมือมากขึ้นตัวใหม่ สำหรับคลิปนี้นะครับจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe บริเวณด้านล่างกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป บ๊ายบาย